โอเคครับอ่าตอนนี้ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับมีข้อความขึ้นมาว่าได้รับเงิน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับวันนี้เรามาดูแอปนะครับ Fish for Money นะครับก็เป็นแอปหาเงินนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการถอนเงินในแอปนี้ด้วยนะครับ ก็หลังจากได้เล่นไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับสำหรับแอปนี้นะฮะแอปนี้เนี่ยทำเงินจากการเล่นเกมภายในแอปนะครับเกมในแอปจะมีเกมเดียวเท่านั้นก็คือเกมตกปลานั่นเองนะครับ อ่านะครับเราสามารถเล่นได้รอบนึงเนี่ยสามสิบครั้งนะครับสามารถตกปลาได้ถึงสามสิบครั้งเลยนะครับเมื่อครบแล้วเนี่ยเราก็จะต้องรอนะครับปลาตัวสีเหลืองจะได้เป็นเหรียญนะครับปลาตัวสีม่วงจะได้เป็นเพชรนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะอัปเกรดนะครับอัปเกรดอุปกรณ์นะครับซึ่งจะสามารถทำ ทำเงินให้เราได้เยอะนะครับเราจะได้ปลาที่มีคะแนนสูงนะครับสามารถ จับปลาได้ทีเดียวและหลายตัวเนี่ยครับสามารถนำเหรียญทองนะครับมาอัปเกรดตรงนี้ได้นะครับแนะนำให้อัพ อ่า strength ตรงนี้นะครับเพื่อจะได้ปลาเยอะนะครับแล้วก็ earning นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับจะได้ เป็นเปอร์เซ็นต์ปลาที่อ่าอย่างเช่นเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สมมติปลาได้หนึ่งร้อยก็จะตัวต่อไปก็จะได้หนึ่งร้อยเอ็ดบาทประมาณนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดาวน์โหลดมาใหม่แล้วนะครับยังไม่มีรหัสแนะนำเพื่อนก็สามารถใส่รหัสของผมได้เลยนะครับ โดยใส่รหัสแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับเหรียญและก็คะแนนเพิ่มเติมไปนั่นเองนะครับทางนี้ก็นะครับเราสามารถมาแนะนำเพื่อนต่อได้นั่นเองนะครับใครที่ยังไม่มีรหัสก็สามารถใส่รหัสที่ขึ้นด้านข้างได้เลยนะครับ หรือจะคัดลอกรหัสไว้ก็ได้นะครับแล้วก็จะมากรอกในหน้านี้นะครับตอนแรกเนี่ยจะมีช่องให้กรอกสำหรับคนที่ยังไม่ได้กรอกนะครับสำหรับผมเนี่ยก็กรอกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่าโอเคนะครับเรามาดูนะครับการทำเงินนะครับเงินเนี่ยจะได้สองช่องทางนะครับก็คือจะเป็นรูปเหรียญปลานะครับแล้วก็ อ่าเพชรสีม่วงนะครับซึ่งเพชรสีม่วงตรงนี้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะนำเพชรมาแลกเป็นเงินได้นะครับ สองหมื่น เพชรได้สามสิบเอ็ดบาทนั่นเองนะครับ เราก็ทำการแลกวนไปเรื่อยๆนะครับทั้งนี้เนี่ย อ่าบาทเนี่ยเงินบาทเนี่ยนอกจากจะมาจากการได้เพชรแล้วเนี่ยยังมายังมาจากการแนะนำเพื่อนด้วยนะครับแนะนำเพื่อนหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะได้ประมาณหนึ่งบาทกว่าๆนะครับ อ่าวันนี้เดี๋ยวมาแลกเลยนะครับ แลกขั้นต่ำในแอปอยู่ที่สามร้อยนะครับแล้วก็อันที่สองอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ สามพันหนึ่งร้อย กว่าบาทนะครับเดี๋ยวผมแลกข้อที่สองนะครับอันที่สองเพราะว่ายอดเงินมีเพียงพอนะครับอันที่สองนะครับ อ่าผมจะแลกไปนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทสี่สิบแปดสตางค์นะครับตัวเลขตรงนี้มันจะเล็กนิดนึงนะครับ อ่าก็นะครับ put นะครับตรงนี้เขียนว่า input your email นะครับอีเมลก็คืออีเมล paypal นะครับไม่ใช่อีเมล address นะครับ อ่า ความจริงแล้วเนี่ยมันคืออันเดียวกันนะครับถ้าเรานำอีเมลของเราเนี่ยไปสมัคร paypal แล้วนะครับเอาก็เอาเป็นว่าอีเมลที่เราได้ล็อกอินกับใน paypal แล้วกันนะครับใส่สองครั้งให้เหมือนกันนะครับ แล้วกดปุ่มสีเหลืองส้มตรงนี้นะครับ redeem ตรงนี้นะครับ จากนั้นเมื่อเรากดมาแล้วเนี่ยจะขึ้นแบบนี้นะครับรอ สามถึงเจ็ด วันทำการนะครับ อ่าก็เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมรอให้เงินเข้า paypal นะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวต่อในคลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวขอพอสสักแป๊บหนึ่งนะครับ
โอเคครับอ่าตอนนี้ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับมีข้อความขึ้นมาว่าได้รับเงิน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับเจ็ดสตางค์นะครับจาก เอ โอ อี Network นะครับก็นะครับเขาจะนะครับอ่าเขียนมาว่า Fish for Money นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับของ เอ โอ อี Network เนี่ยก็จะเป็นค่ายนะครับที่พัฒนาแอปหาเงินแบบนี้แหละนะครับแต่ว่าเขาจะ ใช้ paypal รวมนะครับแต่ว่าเขาจะเขียนรายละเอียดมาให้แบบนี้นะครับผมถอนไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท สี่สิบแปด สตางค์นะครับมีค่าธรรมเนียมแปดสิบ บาทนะครับรวมก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท เจ็ด สตางค์นะครับ ค่าธรรมเนียมตรงนี้คือค่าธรรมเนียมจากทาง paypal นะครับก็คือถ้า ส่งน้อยเนี่ยก็ค่าธรรมเนียมไม่ถึงแปดสิบ บาทหรอกนะครับแต่ว่าคิดในอัตราส่วนเนี่ยนะครับถ้าถอนเยอะเนี่ยค่าธรรมเนียมจะถูกกว่านะครับ โอเคก็ถอนเงินเรียบร้อยนะครับสำหรับ Fish for Money นะครับเกมสนุกๆแบบนี้แล้วก็แถมได้เงินจริงด้วยนะครับก็ถ้าใครขยันขยันเนี่ยพอมีเวลาว่างในการทำเงินนะครับก็เล่นเกมในแอปนะครับแชร์ชวนเพื่อนบ้างนะครับรวมๆกันก็สามารถที่จะทำรายได้เสริมแบบนี้ได้นะครับ สำหรับการถอนเงินในครั้งต่อๆไปของแอปพลิเคชัน Fish for Money เนี่ยถ้ามีการถอนเงินอีกผมก็จะมาทำให้เพื่อนรับชมนะครับจะได้รู้นะครับว่าทางแอปพลิเคชันเนี่ยยังมีการจ่ายอยู่ตลอดนะครับ แต่ว่าแอปในเครือนี้เนี่ยเขาจ่ายจริงแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีแอปหลายๆแอปมากนะครับที่อยู่ในเครือนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณหลายๆคนเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยผมฝากกดไลค์นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับทางนี้เนี่ยผมจะนำแอปดีๆมาฝากให้เรื่อยๆเลยนะครับถ้ากดติดตามไว้เนี่ยก็จะแจ้งทุกครั้งเลยที่ผมอัปโหลดคลิปใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ผมอินดี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ